สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ค่ำเนาะ จะมาพูดถึง แนวทางนะครับ ที่คาดการณ์ว่าถ้ากราฟขึ้นนะ กราฟจะอยู่ในเงื่อนไขไหนมั่งนะ แล้วก็กราฟลงจะอยู่ในเงื่อนไขไหนมั่ง แล้วก็ให้ จะพูดถึงภาพรวมของกราฟก่อนนะครับ เพื่อเป็นการวางแผนในการเข้าเทรดในครั้งต่อไปนะครับ ที่จะถึงนี้นะ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ หลังจากภาพรวมกราฟทั้งหมด หลังจากที่ลงมาแล้วนะ ทำไฮขึ้นมา1ครั้งนะครับ ทำยอดนี้1ยอดนะ แล้วต่อมานะครับ ได้ชนะเนาะ ชนะแรงมา ก็ทำไฮอีก1ยอดนะ ตอนนี้เรามียอดที่ สูงขึ้นนะครับ ยอดหลักนะครับ ที่สูงขึ้น ตอนนี้เรามี นะ โลอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ยังไม่สามารถบ่งบอกได้นะครับ ว่าเป็น จุดสิ้นสุด หรือยังนะ แต่ไม่ได้สำคัญนะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย เมื่อมันทำยอดนี้แล้วนะครับ แน่นอนนะ มันมีโอกาสที่จะทำ ยอดนะครับ ที่จะขึ้นมาทดสอบนะ ยอดนี้ และก็ยอดนี้ต่อไป ถ้ามันขึ้นนะครับ ในกรณีนี้นะ ผมจะมาพูดให้ฟังว่าถ้ากราฟนะครับ อยู่บนกฎการเทรด3ข้อนะครับ คือกราฟอยู่บนทุกเส้นนะ และก็ MACD นะ ตัดขึ้นอยู่บนเส้น Zero Line เรียบร้อยนะ ก็เป็นไปได้นะครับ ว่าโอกาสที่ราคาจะสวิงขึ้นมีนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะขยายกราฟในชุดนี้ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ จังหวะแบบนี้ ก็ให้เราสังเกตดูนะครับว่า ให้เราสังเกตดูว่าแท่ง ราคานะครับ 1 นะ ผ่านขึ้นมาตรงนี้ได้ไหมนะครับ และมีแท่งเทียนแสดงการกลับตัวนะ ในบริเวณนี้ได้หรือไม่นะครับ ถ้าได้นะ มีโอกาสที่จะขึ้นเทสครั้งที่1 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าผ่านได้นะ ถ้าผ่านได้เนาะ มียอดนี้อีกยอดหนึ่งนะครับ ที่ราคาจะขึ้นมาเทสอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ เมื่อมันเป็นแบบนั้นนะ และมันผ่านได้ <coughs> ถ้ามันผ่านได้นะครับ มันก็จะอาจจะขึ้นไปทดสอบยอดนี้ยอดนี้ต่อไป และแน่นอนก็อาจจะขึ้น ทดสอบยอดนี้ ซึ่งเป็นยอดเก่านะ อันนี้ก็คือตัวอย่างก็ประมาณนี้ อันนี้ในกรณีที่มันขึ้นนะครับ กราฟต้องอยู่ในกฎการเทรด3ข้อนะ 2 MACD นะครับ ต้องอยู่ด้านบน ทั้งหมดนะครับ เส้น2เส้นนี้ต้องอยู่ด้านบน ด้วยนะ ถึงจะมีโอกาสที่จะกลับเทรนขึ้นไปนะ ก็สรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับถ้ามันขึ้นนะครับ ผมแบ่งโซนเอาไว้ว่าตรงนี้ถ้าผ่านได้นะ มีโอกาสที่จะสวิงตัวขึ้นต่อ นะ ถ้าหลุดลงนะครับ จากตรงนี้นะ จากตรงนี้ จุดต่ำสุดของแท่งเทียน ก่อนหน้านะ ถ้าหลุดลงตรงนี้ก็อาจจะลงก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะลงถึงไหนนะครับ หรืออาจจะลงมาแค่บริเวณนี้ แล้วก็สวนกลับ อันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มาพูดถึงกรณีที่มันจะ สวนลงเนาะ ผมพูดถึงในกรณีที่โอกาสที่กราฟจะขึ้นเทรนด์ หรือว่าทำกำไรนะ ในช่วงบริเวณเนี้ย ในช่วงนี้นะครับ มากกว่านะ เพราะฉะนั้นถ้ากราฟขึ้นมาอยู่ในนี้ก็เป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับเนี่ยตรงนี้ ถ้ามีแท่งเทียนแสดงการกลับตัวนะ ถ้ามีก็เป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับ ซื้อแล้วก็ ถือทดสอบมาถึงตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ได้ขึ้นสวิงไหม สวิงก็ตามนั้นนะครับ สวิงขึ้นก็ตามนั้น ถ้าไม่ขึ้นก็ ขายเอากำไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในตัวของ CRVBTC นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะ แนะนำให้ใช้กฎการเทรด3ข้อก่อนนะ เป็นตัวหลัก แล้วก็แนะนำทางโบล็อกของกระดานเทรดของ OKEX นะครับ ในการ ฝึก เพราะว่ามีตัวเกมให้นะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปเอาตัวอื่น อีกนะครับ สวัสดีครับ